โมสติสุนังคาตังสุมังคลังสุภาตังสุมุทิตังสุขันสุยิตังธัมมจาริสุปทังขิกัมมังวาจากัมมังมังปณิทิเตปทักขินังปทักขินานิกัตวานรปันตเต ปทักขิเน
เจ้าอาวาสวัดป่ามหาวีระวงศ์ ตามที่พระครูประหลัดแจ้งว่าคณะสงฆ์จังหวัดขอนแก่น และคณะศิษยานุศิษย์เก้าพรรษา น้อมถวายเป็นมุทิตาสักการะแด่พระครูสุนทรศีลวงศ์ วงเล็บบุญศรีสังขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า การนี้ ได้แจ้งความประสงค์ขอรับประทานน้ำสงฆ์มงคล จากเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามเพื่อน้อมถวายพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูสุนทรศีลวงศ์ ในพิธีฉลองอายุวัฒนมงคลครบ แปดสิบ ปี ห้าสิบเก้า พรรษานั้น ได้นำความกราบเรียนเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์แล้ว ในพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคลครบ แปดสิบ ปีนั้น ได้มอบถวายผ้าไตร ย่ามน้ำสงฆ์ พร้อมแจกันดอกไม้ ให้เลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก น้อมนำไปสักการะพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระครูสุนทรศีลวงศ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นเจ้าอาวาสวัดหนองตูม พร้อมกันนี้ได้ตั้งสัจจะวาจาธิษฐาน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และกุศลจริยะสัมปะสัมมาปฏิบัติทุกประการโปรดดลบันดาลให้พระครูสุนทรศีลวงศ์เจริญอายุวัฒนะยิ่งยิ่งขึ้นไป ดำรงมั่นเป็นมิ่งขวัญฉัตรแก้วมงคลชัย ของเหล่าศิษยานุศิษย์ทุกท่าน ไปตลอดตราบนานเท่านาน ขอน้อมถวายสักการะบูชาต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วยความเคารพ พระอุดมปรีชาญาณเลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกรองเจ้าคณะภาคเก้า
รองเจ้าคณะภาคเก้า เลขานุการเจ้าคณะหนตะวันออกนะครับจะได้ประกอบ พิธีส่งน้ำประธานจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าวิทยาราม สิทธิยา สัพพพยวินาสายะปริตังโปรธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโลภวินาสายะปริตังโปรธมังคลัง อิมานิมยังพันเต ปังสกุลจีวรานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอสุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสกุลจีวรานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสกุลจีวร กับทั้งบริวารเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าบังสกุลจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
ในวันนี้ถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุ เนื่องด้วยคณะพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์ในพระเดชพระคุณท่านพระครูสุนทรศีลวงศ์ได้จัดบำเพ็ญบุญกุศลในพิธีอายุวัฒนมงคลศิษยานุศิษย์ทั้งหลายเกิดศรัทธาปสาทะเลื่อมใสในวัดปฏิบัติของพระเดชพระคุณ ซึ่งพระเดชพระคุณนั้นได้ทราบว่าเคยไปอยู่วัดมหานภารามเป็นเวลาเกือบสิบปี ซึ่งได้ทราบจากปากพระเดชพระคุณเมื่อต้นว่าได้ไปอยู่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นปีเดียวกับที่กระผมเป็นปีเดียวที่อาตมาภาพได้ไปอยู่วัดมหานภารามในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า กินบุญดิบไม่ทันได้เห็นหน้ากัน แต่ท่านก็จำชื่อจำชื่ออาตมาจำชื่อกระผมได้ตอนนั้นมหาแสงทองตอนนั้นก็ถือว่าวันนี้บุญนำพาเป็นเหตุให้ได้มาได้รู้จักกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งไม่คาดคิดว่าจะได้มาเจอผู้ได้ถือว่าอยู่ในสำนักเดียวกัน วันนี้ถือว่าโดยเฉพาะได้รับประทานน้ำสงฆ์จากเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม กรรมการมหาเถรสมาคม และเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก ได้เมตตาประทานให้ท่านเจ้าคุณพระอุดมปรีชาญาณ เลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก และรองเจ้าคณะภาค เป็นผู้อัญเชิญน้อมมาถวายพระเดชพระคุณ บุญอันวิเศษเช่นนี้หาได้ยากท่านทั้งหลาย
เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมเหปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ตังโขปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโน กิตติสัทโธ อภุคโต ก็กิตติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วดังนี้ว่า อิติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชชาจรณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชา และจรณะสุคโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกาวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโร ปุริสธรรมสารถี เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควร